สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับ 10 ที่สุดหนังซอมบี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังอีกหนึ่งแนว ที่มีความหลากหลาย เยอะแยะมากมายไปหมด ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ comedy ซอมบี้โรแมนติก หรือซอมบี้คลั่ง4คูณร้อยก็มีให้เราได้เห็นมาแล้ว มาดูกันดีกว่าครับว่า 10 ที่สุดของหนังซอมบี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน channel ของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังลุ้นอยู่ว่าจะมีหนังเรื่องอะไรกันบ้าง ไปชมกันดีกว่าครับ อันดับที่ 10 I am a Hero ปี 2015 จากหนังสือการ์ตูนชื่อดังของเคนโกะฮานาซาวะ ที่ตีพิมพ์ในปี 2009 ก่อนจะถูกดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์ในชื่อเดียวกัน นั่นก็คือ I am a Hero ว่าโดยเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่น ที่โดนไวรัส CQN แพร่ระบาดจนทำให้คนทั้งประเทศกลายเป็นซอมบี้ ในขณะที่ฮิเดโอะซูซูกิ ผู้ช่วยนักเขียนการ์ตูนตกอับ ชีวิตคู่ก็เริ่มย่ำแย่ แต่ดันมีปืนลูกซองในมือ และหัวใจที่ไม่ธรรมดา เขาเลยต้องหาทางช่วยประเทศของเขาให้พ้นจากหายนะในครั้งนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าชายเนิร์ดๆคนหนึ่งอย่างเขา ก็เป็นยอดฮีโร่ได้เช่นกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปถึง 6.8 เต็ม 10 ครับ คะแนนของนักวิจารณ์สูงถึง 90% และคะแนนจากผู้ชม 70% เป็นหนังซอมบี้สัญชาติญี่ปุ่น ที่เข้ามาติดใน top chart ในอันดับที่ 10 นี้นั่นเองครับ อันดับที่ 9 World War Z ปี 2013 นับว่าเป็นเรื่องแรกๆล่ะครับที่ถ่ายทอดให้เราได้เห็นความเยอะของซอมบี้ที่วิ่งกันอย่างบ้าคลั่งเป็นซอมบี้4คูณร้อยจนทำให้เราตื่นตาตื่นใจไปกับหนังเรื่องนี้ ในส่วนของ story ก็เป็นเรื่องราวของเจอรี่เรนที่รับบทโดยแบรดพิตต์อดีตเจ้าหน้าที่สืบสวนประจำองค์การสหประชาชาติ ที่ถูกสถานการณ์บีบบังคับ ให้เขาต้องกลับหวนคืนสู่หน้าที่ ในการสืบสวนค้นหาต้นตอของโรคระบาด เพื่อนำไปสู่วิธีการยับยั้งโรคระบาดในครั้งนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปถึง 7 เต็ม 10 พร้อมคะแนนนักวิจารณ์ 66%แล้วทางฝั่งของคนดูที่สูงถึง 72%ครับ อันดับที่ 8 I Am Legend ปี 2007 เป็นอีกหนึ่งเรื่องของหนังซอมบี้ครับ ที่มีความแปลกและแหวกแนวไม่เหมือนใคร เพราะถูกสร้างและอ้างอิงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกัน ของริชาร์ดแมทเธอร์สันในปี 1954 ว่าโดยเรื่องราว post-apocalypse หลังการแพร่ระบาดของไวรัสร้ายที่ก่อกำเนิดด้วยน้ำมือของมนุษย์ และสร้างหายนะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ โรเบิร์ตเนวิลที่รับบทโดยวิลสมิธนักวิทยาศาสตร์ผู้ปราดเปรื่องและมีภูมิคุ้มกันต้านไวรัสนี้ เขากลายเป็นคนสุดท้ายที่รอดชีวิตอยู่ในเมืองนิวยอร์กกับหมาคู่ใจของเขา และอาจจะเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ ส่วนซอมบี้ในหนังเรื่องนี้ก็มีความแปลกและไม่เหมือนใคร มันมีชื่อว่า Dark Seeker ซอมบี้ที่ไม่ถูกจริตกับรังสีอุลตราไวโอเลตไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือแสงไฟ ล้วนแต่ทำให้มันตายได้ในทันที ดูแล้วออกไปทางแนวแวมไพร์ซะมากกว่านะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนสูงถึง 7.2 เต็ม 10 ส่วนคะแนนของนักวิจารณ์ก็ได้ถึง 68% และในฝั่งของคนดูอีก 68% เช่นกันครับ
Unfeeling, incapable of remorse.
อันดับที่ 7 Warm Bodies ปี 2013 เป็นภาพยนตร์ที่ฉีกกฎเกณฑ์ของความเป็นหนังซอมบี้ เพราะความโรแมนติกของหนังด้วยการวางบทให้ซอมบี้อย่างอาที่รับบทโดยนิโคลัสฮอลตกหลุมรักมนุษย์สาวที่ชื่อว่าจูลี่ที่รับบทโดยเทริซาพาเมอร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นำเสนอเรื่องราวผ่านตัวละครซอมบี้อย่างอาครับในโลกที่แทบจะไม่หลงเหลือมนุษย์อยู่เลยแต่ด้วยการปรากฏตัวของหญิงสาวคนนี้ทำให้ศพเดินได้อย่างอาหัวใจเต้นขึ้นมาทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นไปได้นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ซอมบี้หน้าหล่อคนนี้อยากจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้คะแนนสูงถึง 6.9 เต็ม 10 แม้จะเป็นคะแนนที่ไม่ค่อยสูงนัก แต่คะแนนของนักวิจารณ์ก็ได้สูงถึง 81% และทางฝั่งของคนดูก็สูงถึง 73% ครับทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้ามาติดอยู่ใน top chart ในอันดับที่ 7 นั่นเองครับ
Be dead. It's too much.
อันดับที่ 6 Rec ปี 2007 เป็นเรื่องราวของนักข่าวสาวและตากล้องคู่ใจของเธอที่ไปตามติดชีวิตของเรานักดับเพลิงที่กำลังออกปฏิบัติภารกิจที่ตึกตึกหนึ่งที่ถูกปิดกั้นเอาไว้และไม่บอกว่ามีสาเหตุมาจากอะไร จากนั้นจึงเกิดเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวสยองและขนหัวลุกเมื่อมีการติดเชื้อเกิดขึ้นทำให้ผู้คนที่อยู่ในนั้นต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังจากประเทศสเปนครับและเป็นหนังแนว found footage ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านกล้องนักข่าวให้ดู real และเสมือนจริงทำให้ REC ได้คะแนนสูงถึง 7.4 เต็ม 10 และได้เสียงวิจารณ์จากนักวิจารณ์ 89% และคนดูอีก 82% จากความสำเร็จของหนังเรื่องนี้ทำให้ REC นั้นมีภาคต่อออกมาถึง 4 ภาคด้วยกันและถูกอเมริกาซื้อไปสร้างในฉบับฮอลลีวูดในชื่อ Quarantine ที่เล่าเรื่องราวเหมือนกันทุกอย่างกับ REC ภาคแรกนั่นเองครับ อันดับที่ 5 28 Days Later ปี 2002 หนังได้เล่าถึงจิม หนุ่มส่งเอกสารที่ตื่นมาจากอาการโคม่าในโรงพยาบาลที่ไร้ผู้คน พอเขาเดินออกมาเขาก็พบว่าเมืองลอนดอนที่เคยมีผู้คนมากมาย กลับเงียบสงัดไร้ผู้คนหรือสิ่งมีชีวิต เขาได้พบกับฝูงชนท่ามกลางกองศพที่ตื่นขึ้นมาไล่ล่าเขา จนเขาได้รู้ว่าณที่แห่งนี้ได้เกิดเชื้อระบาดขึ้นจากลิงชิมแปนซีที่ติดเชื้อโรคร้ายมันได้ปล่อยเชื้อออกมาฆ่าชีวิตมนุษย์ในเมืองได้ในพริบตา ทางเดียวที่จะรอดคือต้องเดินทางไปหากองกำลังอีกเมือง ที่เขาจะต้องฝ่าดงซอมบี้ไปให้ได้ครับ หนังเรื่องนี้คือจุดเริ่มต้นของซอมบี้ผี4คูณร้อยจากที่เคยถูกนำเสนอในแบบที่เชื่องช้ามาโดยตลอด และได้คะแนนสูงถึง 7.6 เต็ม 10 พร้อมกับคะแนนจากนักวิจารณ์ที่สูงถึง 7% และคะแนนผู้ชมอีก 85% ครับ จากความสำเร็จของหนังเรื่องนี้ก็ทำให้มีภาคต่อที่มีชื่อว่า 28 Weeks Later ในปี 2007 ซึ่งก็ทำคะแนนดีไม่น้อยกว่าภาคแรกเลยล่ะครับ อันดับที่ 4 Zombieland ปี 2009 เป็นเรื่องราวของกลุ่มผู้รอดชีวิตหลังเหตุการณ์ซอมบี้ของโลกครับ ซึ่งสาเหตุของการเป็นซอมบี้ของหนังเรื่องนี้มาจากเชื้อวัวบ้า พวกเขาต้องออกเดินทางไปหาเมืองที่มีความปลอดภัย ไร้การโจมตีจากฝูงซอมบี้ เป็นอีกหนึ่งแนวหนังซอมบี้ comedy และแอคชั่นมันๆ พร้อมไฮไลท์สำคัญที่หนังเรื่องอื่นไม่เคยทำมันเลย นั่นก็คือการตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เจสซี่ไอเซนเบิร์ก เอมมาสโตน อาบิเกลเบสลิน และวูดดี้แฮริสัน มารับบทเป็นกลุ่มคนที่ต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปถึง 7.6 เต็ม 10 และได้คำชมจากนักวิจารณ์สูงถึง 90% พร้อมกับคนดูที่ไม่น้อยไปกว่ากัน 86% และเคยเป็นหนังซอมบี้ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลมาแล้ว หลังจากโค่นแชมป์เก่าอย่าง Dawn of the Dead ปี 2004 ก่อนที่จะถูก Resident Evil ชิงตำแหน่งไป และ World War Z เข้ามาชิงตำแหน่งไปอีกรอบนั่นเองครับ และในปีที่ผ่านมาก็มีภาคต่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ ในชื่อเรื่องของ Zombieland Double Tap ที่ได้คะแนนและคำวิจารณ์ไปไม่น้อยกว่าภาคที่แล้วเช่นกันครับ อันดับที่ 3 Train to Busan ปี 2016 หนึ่งในหนังซอมบี้น้ำดี ที่เปิดทางให้กับหนังซอมบี้เรื่องอื่นๆจากเกาหลี ขึ้นมาเฉิดฉายในโลกของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวของซอกวู ที่รับบทโดยกงยู ผู้จัดการกองทุนที่ใช้เวลาหมดไปกับหน้าที่การงาน เมื่อเขาต้องพาลูกสาวไปหาแม่ ที่กลายเป็นอดีตภรรยาของเขาที่ปูซาน โดยเดินทางด้วยรถไฟ แต่ก็เกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นมาอย่างกระทันหัน เมื่อจู่ๆไวรัสปริศนาได้แพร่ระบาดไปทั่วเมือง และเปลี่ยนผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ให้กลายเป็นฝูงซอมบี้เข้าจู่โจมฆ่าชีวิตผู้คนให้กลายเป็นพวกมัน รวมไปถึงผู้โดยสารในขบวนรถไฟที่ซอกวูและลูกสาวเดินทางอยู่นั่นเอง เป็นภาพยนตร์ที่ inspire ทุกอย่างของหนังซอมบี้ที่ควรจะมี ไม่ว่าจะเป็นความน่ากลัว เอาชีวิตรอด เห็นแก่ตัว เสียสละ หรือแม้กระทั่งซอมบี้4x100 อยู่ใน top 3 คะแนนก็ต้องดีอยู่แล้วครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนสูงถึง 7.5 เต็ม 10 และเป็นที่ฮือฮาของนักวิจารณ์มาก เพราะได้คะแนนจากนักวิจารณ์สูงถึง 94% ส่วนคนดูก็ได้คะแนนสูงถึง 88% ครับ และเร็วๆนี้ก็จะมีภาคต่อที่บอกเล่าเรื่องราว 4 ปีหลังจากเหตุการณ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ ในชื่อเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่าเพนนินโซล่านั่นเองครับ อันดับที่ 2 Shaun of the Dead รุ่งอรุณแห่งความวายป่วง ปี 2004 เป็นเรื่องราวของชอนครับ ที่รับบทโดยไซมอนเพกเซลแมนหนุ่มผู้ไม่เอาไหนในชีวิต แถมยังถูกแฟนสาวบอกเลิก เพราะเบื่อชีวิตที่เขาวนเวียนอยู่ไม่กี่อย่างทำให้เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง และไปง้อแฟนสาวของเขา แต่ความซวยมันก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะดันเกิดไวรัสระบาด คนติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ทั่วบ้านทั่วเมืองทำให้ชอนและเพื่อนสนิทของเขาต้องออกเดินทางไปช่วยเหลือแม่ พร้อมกับการเอาชนะใจแฟนสาวท่ามกลางวิกฤตซอมบี้นี้ไปให้ได้นั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่หนังซอมบี้แนวจริงจัง ที่ต้องหนีเอาชีวิตรอดอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ เพราะมันเป็นหนังซอมบี้ที่ถูกเรียกว่า rom-com หรือโรแมนติก ซอมบี้ และคอมเมดี้ เป็นภาพยนตร์ที่ดูสนุกมีมุกตลกมากมายครับ จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนไปสูงถึง 7.9 เต็ม 10 และคะแนนของนักวิจารณ์ 92% ทางฝั่งของคนดูก็ให้ความสนใจไม่ใช่น้อย ได้คะแนนไปสูงถึง 93% ครับ เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องหามาดูให้ได้สักครั้งเลยล่ะครับ อันดับที่ 1 Dawn of the Dead ปี 1978 ถ้า Night of the Living Dead คือจุดเริ่มต้นของตำนานซอมบี้ จากฝีมือของจอร์จโรเมโร Dawn of the Dead ก็คงจะเป็นตำนานหนังซอมบี้ขนาดแท้ และถูกยกให้เป็นหนังซอมบี้ชั้นครูที่ดีที่สุดในอันดับต้นๆ เรื่องราวใน Dawn of the Dead ปี 1987 จะพูดถึงคู่รักคู่หนึ่ง ที่เจอนายตำรวจสองนาย แล้วขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีมายังห้างสรรพสินค้า เพื่อหลบหนีฝูงซอมบี้ แต่ด้วยสิ่งล่อตาล่อใจทำให้พวกเขาคิดว่าป้อมปราการยักษ์แห่งนี้ ควรจะเป็นของพวกเขาเท่านั้น หากใครบางคนมาเห็นเข้า อาจจะถูกแย่งชิงที่ตรงนี้ไปได้ มันคือหนังเสียดสีสังคมในยุค 70 ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคนิยม ความหรูหรา ความฉูดฉาด และความโลภของมนุษย์ ที่ผู้กำกับหนังอย่างจอร์จโรเมโรจะใส่เข้าไปในหนังของเขาเสมอ ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำคะแนนได้สูงถึง 7.9 เต็ม 10 ครับ ในส่วนของนักวิจารณ์ ก็ยกให้เป็นหนังซอมบี้ชั้นครูน้ำดี ให้คะแนนสูงถึง 95% ส่วนคนดูก็รู้สึกไม่ต่างกัน โดยให้คะแนนสูงถึง 90% ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 ที่สุดหนังซอมบี้ที่มีหลากรสหลายชาติให้เราได้ชมกันอย่างมากมายครับ และก่อนจะจากกันไปก็ถามเพื่อนๆดีกว่าครับว่า หนังซอมบี้เรื่องไหนคือที่สุดของคุณ คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ในใต้คลิปนี้เลยนั่นเองนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Channel JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ